ออกจากเขื่อนจุฬาภรณ์ก็มีสามแยกหมองนี้ครับ เลี้ยวเข้ามาหมองนี้ นี่ครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว เขาผู้เฒ่าผ้าแวะเข้าเที่ยว ทุ่งกะมังอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว เข้าไปเบิ่งน้ำกันครับ สวัสดีครับ
ไปครับสวัสดีครับไปไหนครับผม
จะเข้าไปเที่ยวทุ่งนี่แหละ
ไปที่ทุ่งกะมัง
ครับ
กี่คนครับ
นี่แหละ
มีฝรั่งไหม
ปู่ย่าหลาน ฮะ
ต่างชาติมีต่างชาติไหม
บอมีแต่เล่าน้ำกันนี่แหละ
มีแต่เล่าอย่างเดียว
เออ
เล่าไอ้ต่อยเลย
ครับผม
เอาบัตรมาให้ผมลงทะเบียนไว้นะครับ
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวติดต่อด้านกรอกเอกสารกับเขาเนี่ยค่ะคุณตา
ได้ได้
อ่ะ
ครับหลังจากเฮ็ดเอกสารอยู่ด่านเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาครับมื้อนี้ฟรีครับ ปกติเพิ่นเก็บค่าเข้าชมก็คือกันกับอุทยานนี่แหละถนนแคบค่อยขับบ่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไป ชมทุ่งกะมังน้ำกันกับท่อผู้เฒ่าพาเที่ยวครับมื้อนี้ ระวังสัตว์ป่าข้ามถนน โอ้ก็ค่อยๆไป เฮ็ดจังได๋ล่ะจังเบิ่งเพิ่น เพิ่นก็เขียนป้ายบอกตลอดทางล่ะครับบอกว่าระวังสัตว์ป่าข้ามถนนเจอป้ายระวังช้างอีกแล้วครับพี่น้อง
ระวังช้างป่า
เออ เอามื้อนี้หันโชคดีก็เจอช้างแล้วครับ
แต่ยกเว้นไอ้ตกมันนะ
<laughs> เมื่อวานนี่เจอสอง
เก้งกวาง
ซึ่งบริเวณนี้เป็นหน่วยจัดการต้นน้ำทุ่งลุยลายยินดีต้อนรับ กลายเป็นนักผจญภัยไปแล้วฮะเห็นไหมเขาป่าเลิกไปเรื่อยเจอจนได้เห็นไหม
ขี้ช้างเหรอ
เออชอบออกมาเดินเล่นตามถนน นี่ครับสภาพป่าเพิ่นก็เป็นจังซี่แหละป่าภาคอีสานเนาะอยู่ในประเภทป่าเต็งรัง
ทำไมผมไม่เอาพวก บี วาย ดี มาประหยัดดี
อืม
อันนี้เติมน้ำมันเป็นพันนะนี่ เติมไม่เต็มถังมาถึง F เลยนะ
F มันย่อมาจากอะไร
เต็มถัง
ภาษาอังกฤษ
ไม่รู้
Full ไงลูก Full
อูจะพยายามไปดูทุ่งกะมังก็ได้ใช่ไหม
ครับ
กว่าจะถึงอะน้ำมันเหลือขีดสุดท้ายพอดีแหละ
ครับผม นี่ไงถึงที่โล่งแล้ว
เป็นโอ่งช้างอยู่
หน่วยพิทักษ์ป่าศาลาพรหมเขากั้นน้ำพรหมนี่แหละเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์
ดูน้ำมัน
เหลือขีดหนึ่งอยู่ วิ่งได้ร้อยกิโล สะพานข้ามน้ำพรหมที่ไหลมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์
ไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปต่อในป่าเบญจพรรณก็จะผลัดใบ โอ้โห adventure จริงๆชีวิตนักท่องเที่ยววัยชรา มาเป็นแถวเลย โอ้ยเขาขึ้นมาเช้าขนาดไหนทำไมได้ลงแล้ว โอ้ถนน ก็ไม่ดี ผู้คนก็ยังบุกบั่นมาอยู่ อนุสรณ์สถานป่าภูเขียว ขับรถเบิ่งป่าครับท่านผู้ชม <laughs> ถนนก็บ่ค่อยดี เอาไปให้มันสุดขุดให้มันถึง ยี่สิบห้ากิโลมันก็น่าสิใกล้แล้วล่ะป่านนี้ เป็นจังใดทงกะมังเนี่ยรถบ่ดีก็บ่ควรมาแล้วครับนี่ มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็อยากมาเบิ่งเพิ่นก็บุกป่าฝ่าดงเข้ามา ห้วยโป่งให้ ห้วยฝั่งแดง ห้วยกำย่านหม้องนี้ ห้วยตองโจ้ เจอห้วยอีกแล้ว ห้วยน้องแปง ป้ายบอกระวังกวางข้ามถนน ด่านตรวจร้อยเมตร ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งกะมัง สำนักงานเขตภูเขียว ทุ่งกะมังให้เลี้ยวขวาไป ส่วนหน่วยพิทักษ์ป่าหนองแปก แล้วก็บ้านพักเจ้าหน้าที่ เลี้ยวซ้ายไป เราจะไปด้านนี้ครับ ทุ่งกะมัง ข้ามเขื่อนตรงนี้ไป นี่ไงสำนักงานเขตภูเขียว ทุ่งกะมังอีกหนึ่งกิโล โอ้เพื่อนเราก็ทยอยกลับ โอ้เขามากางเต็นท์กันที่นี่ลูก เมื่อคืนถ้าเราดันด้นมาตรงนี้ก็คงจะได้นอนนี่แหละ กางเต็นท์ แดนสวรรค์ของสัตว์ป่า
แม่น
แต่ว่าเป็นหม่องกางเต็นท์ของคน ลานกางเต็นท์ เขาผู้เฒ่าดันด้นมาฮอดแล้วครับ ทุ่งกะมัง บอกว่ายี่สิบห้ากิโลเมตร โอ้โหทางก็ลำบากครับพี่น้อง ทุ่งกะมังแดนสวรรค์ของสัตว์ป่า แต่ว่าผู้คนก็มากางเต็นท์ มีร้านสวัสดิการอยู่นี่เนาะ มีแต่คอฟฟี่ที่อาหารบ่มีบ่
อาหารมีทั้งคุณจ้ะ
อ๋อ ครับครับครับ
อันนี้เป็นชาไทยนะคะ
อืม
ชาไทยนี่เป็น
อาหารเพิ่นก็มีขายอยู่ทางพุ่นครับ มาหากินอะไร ชอบแคมเปอร์คันนี้จังเลย หกล้อ เป็นหกคูณหก อืม สุดยอด ออกจากลานกลางเต็นท์ก็ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง เป็นทุ่งหญ้านะครับ ไปชมกัน ตรงนี้เป็นทางเดินป่า เดินป่าสามกิโลเมตรว่างั้น ตรงนี้เป็นบ่อน้ำสำหรับให้สัตว์มาดื่มกิน
เด็กน้อย
นี่แหละที่เขาเรียกว่าทุ่งกะมัง นี่แหละบริเวณทุ่งหญ้าหมองนี้แหละเขาจะเอิ้นทุ่งกะมัง เดินหมองนี้ก็แปนเอิดเติดเลย ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ขึ้นมาสุดเขตของบริเวณชมทุ่งกะมัง นี่มีบ้านพักเป็นหลังครับหมองนี้ เดินกว้าง ถ้ามันยามฝนก็จะเขียวงามครับหมองนี้ครับ เป็นเดินทุ่งหญ้า ต่างประเทศก็เอิ้นว่าทุ่งสะวันนา ทุ่งกะมัง ทางน้อยๆเป็นทางธรรมชาตินี่เพิ่นให้เป็นจักรยานปั่นเข้าไปได้ครับ ห้ามรถยนต์เข้าไป หญ้าที่เห็นอยู่หม้องนี้คือหญ้าเพ็กครับ เป็นอาหารของสัตว์ป่า ทุ่งกะมัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิครับ นี่เป็นคำเตือนครับ ฝนตกฟ้าฮ้องระวังฟ้าผ่า ห้ามใช้โดรน แล้วก็กรุณารักษาความสะอาด เช็คอินหม้องนี้ แล้วก็สิเดินทางกลับกัน พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ